บอนสีไม่งามสดชื่น ใบแคะแกนใบเล็กนะคะลำต้นเล็กมากๆเลยทำแบบนี้ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่รักการปลูกบอนสีและต้นไม้ทุกท่านเลยนะคะ หลังจากที่ฟาร์มคุณแม่เป่งเราได้ทำโปรตีนไข่ให้ชมกันไปแล้วนะคะ และหลายๆคนก็ใช้แล้วแล้วก็บอกว่าดีมากๆเลย แต่ว่าวันนี้เราจะมาเพิ่มนะคะ วิธีการใช้ค่ะ เพราะว่าหลายๆคนบอกว่าบอนสีเนี่ยบางทีย้ายมาจากเปลี่ยนกระถางแล้วเนี่ย บอนสีเฉามากๆเลยดูแล้วไม่สดชื่นเนี่ยทำยังไงดีอยากจะให้บอนสี ไม่เฉานะคะ ทีนี้จริงๆแล้วเนี่ยเราจะต้องใช้เวลาสัก 2-3 วันนะคะ เวลาใส่ตู้อบแล้วเขาก็จะ ขึ้นมาสดชื่นขึ้นมาค่ะ แต่ว่าวิธีนี้ถ้าเกิดทำแล้วบอนสีจะสดชื่นขึ้นมาทันทีภายใน 1 วันค่ะ วิธีนี้ก็คือ เอานะคะโปรตีนไข่ที่ได้ทำไปแล้วเมื่ออาทิตย์ที่แล้วถ้าแม่นิ่มจำไม่ผิดเนาะ เราเอามาใช้ค่ะ ผสมกับนี่เลยค่ะ ตัวที่สิ่งสำคัญที่ให้บอนสีเราสดชื่นภายในคืนเดียวค่ะ ก็คือเครื่องดื่มชูกำลังนั่นเองนะคะ เพื่อนๆสามารถจะใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ยี่ห้ออะไรก็ได้สามารถเอามาใช้ได้เลย ส่วนวิธีการใช้ก็ง่ายมากๆเลยนะคะ ให้เพื่อนๆเตรียมนะคะ จะเป็น น้ำเปล่าในใส่บัวรดน้ำ5 ลิตรหรือ10 ลิตรก็ได้ หรือว่าใส่กระถางก็ได้นะคะ เตรียมไว้แบบนี้แล้วค่ะ น้ำนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยให้เพื่อนๆนะคะ เอานะคะ เนี่ยค่ะ โปรตีนไข่เนี่ยใส่ไปสัก 3 ช้อนโต๊ะนะคะสำหรับน้ำ5 ลิตรนะคะ แล้วก็ เครื่องดื่มชูกำลัง แบบเนี้ย2 ฝา ผสมคนให้เข้ากันเลยค่ะ คนให้เข้ากันให้ทั่วนะ แล้วก็เพื่อนๆสามารถนะคะ ตัก ราดรดบอนสีได้เลย วิธีการราดก็คือราดไปรอบกกนะคะ ให้ราดช่วงเช้านะทุกคนมันจะดีมากๆเลย เพราะว่าอะไร เพราะเราราดช่วงเช้าแล้วเนี่ยบอนสีเราจะดูดซับอาหารใช่ไหมคะ พอช่วงเย็นประมาณ 4 โมงเย็นให้เพื่อนๆนะคะ เอาน้ำเปล่าที่เราราดลดบอนสีเราเนี่ยลดไปอีกทีนะคะ เพราะว่ามันจะได้ชำระล้าง สิ่งที่บอนสีไม่จำเป็นค่ะ ฟาร์มคุณแม่เป่งทำแบบนี้มาตลอด แล้วก็บอนสีเราโตและสวยแบบนี้เลยนะคะ เพื่อนๆดูนะคะ สิ่งที่ฟาร์มคุณแม่เป่งบอกนะคะ เราทำเองที่สวนนะคะ และวิธีนี้นะคะ เพื่อนๆจะสามารถทำได้ในทุกๆ2 อาทิตย์นะคะ ทำไปเรื่อยๆค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆใช้วิธีอื่นด้วยอย่างที่เราผสมเนาะสลับกันไปทุกๆ2 อาทิตย์ สลับกันไปแบบนี้ค่ะ และบอนสีเราก็จะงามสวยแบบฟาร์มคุณแม่เป่งค่ะ ถ้าเกิดเพื่อนๆใช้แล้วเป็นยังไงบ้าง ช่วยคอมเมนต์มาใต้คลิปด้วยนะคะ ฝากกด บอกต่อให้เพื่อนๆได้รับชมด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ